ใดๆในโลกล้วนอนัตตา ความคิดคือมายาเห็นได้ ปรุงแต่งอยู่ภายในบนความว่างๆ เห็นได้จบกิจไซร้ ไร้ซึ่งตัวตน หากแม้นยังเห็นไม่ได้ ไม่เป็นไร ฟังธรรมพระอาจารย์ต่อไป อย่าท้อ หนทางหลุดพ้นได้ มีอยู่ชาตินี้ ฟังธรรมแท้ บรรลุธรรมได้ แท้จริง จิตพร้อมตั้งสัจจะนี้ งดงาม พระพุทธเจ้าเป็นพยาน ร่วมด้วย นับแต่วินาทีนี้ ทำตามสัจจะ คือละสังขารไม่อาศัย พร้อมทั้งช่วยทุกดวงจิต ทั่วทั้งอนันตจักรวาล สาธุ สาธุ สาธุ